เขาบอกว่าผมฝ่าไฟเขียวนะครับ เรามาดูนะครับว่าผมฝ่าไฟเขียวกี่โมง อันดับแรกมาดูก่อนกฎหมายเกี่ยวกับการฝ่าไฟเขียว อ่ะ ที่ผมไปหาที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ก็คืออันนี้นะมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ ของพรเอ่อพรบจราจรทางบกนะครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะ เขาบอกว่าถ้าสัญญาณจราจรไฟสีเขียวปรากฏข้างหน้า อ่ะ เลื่อนไปให้ดูครับ นี่ ไฟเขียวปรากฏข้างหน้านะครับ นี่นะ ทุกคนเห็นเนาะ ไฟเขียวปรากฏข้างหน้า แต่ในทางร่วมแยกมีรถอื่นหยุดขวางอยู่จนไม่สามารถผ่านพ้นทางร่วมแยกไปได้ ผมถามว่าเนี่ยรถเขาหยุดขวางผมอยู่ป่ะครับ เขาหยุดขวางผมหรือเขาไหลออกไปครับ อ่า จนไม่สามารถผ่านทางร่วมแยกได้ อันนี้ผมไม่สามารถผ่านทางร่วมแยกไปได้ป่ะครับ ผมสามารถไปได้ถูกไหมครับ ผมก็ไปเห็นไหมครับ อ่า เขาบอกเนี่ยถ้าเกิดกรณีนี้เนี่ยผู้ขับจะต้องอยู่